ครับสวัสดีพี่น้องปองป่ายทุกคนนะครับมาพบกับกรมวิชาในช่วงบ่ายเมื่อวันพุธที่ 16 กรกฎาคม 2568 นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาในมื้อนี้ยังมีโอกาสเกิดฝนอย่างหลายนะครับเนื่องจากยังมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแห้งขึ้นแล้วก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทางตอนบนของประเทศลาวบ้านเฮาจะมีฝนประมาณ 70% ของพื้นที่ในมื้อนี้แล้วก็จะมีฝนตกหนักใต้ในบางพื้นที่ฝนตกหนักส่วนหลายก็อยู่ทางตะวันออกของภาคนะครับบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีอำนาจเจริญยโสและก็จังหวัดมุกดาหารนะครับมีโอกาสเกิดฝนตกหนักในมื้อนี้นะครับลมช่วงนี้จะยังเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้คือเก่านะครับความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 30-35 องศาเซลเซียสต่ำสุดนะครับ 24-26 องศาเซลเซียสนะครับ ในมื้ออื่นนะครับจนฮอดมื้อวันที่ 19 นะครับบ้านเฮาจะมีฝนลดลงเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมบ้านเฮามีกำลังอ่อนลงนะครับบ้านเฮาจะมีฝนอยู่ในช่วง 40-60% ของพื้นที่แล้วก็จะมีเกิดฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่นะครับในมื้อวันที่ 20 เป็นต้นไปนะครับบ้านเฮาจะมีปัจจัยหลายอย่างนะครับเข้ามาสนับสนุนให้เกิดฝนตกที่บ้านเฮาเป็น 80% ของพื้นที่นะครับก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศฟิลิปปินส์นะครับสีเคลื่อนเข้ามาใกล้บ้านเฮาหลายขึ้นครับแต่จะบอกเข้าบ้านเฮาแล้วก็มีร่องมรสุมพัดผ่านบริเวณทางภาคเหนือตอนบนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมบ้านเฮาก็จะมีกำลังแห้งขึ้นนะครับในมื้อวันที่ 20 ถึง 22 บ้านเฮาจะมีฝนหลายขึ้นเป็น 60-80% ของพื้นที่นะครับแล้วก็จะมีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่ฝนตกหนักส่วนหลายก็จะอยู่ทางใกล้ๆกับร่องมรสุมนะครับลมช่วงดังกล่าวก็จะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ตลอดช่วงนะครับความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิสูงสุด 30-36 องศาเซลเซียสต่ำสุดนะครับจะอยู่ที่ 23-27 องศาเซลเซียสนะครับ ในมื้อนี้บ้านเฮายังมีโอกาสเกิดฝนอย่างหลายประมาณ 70% ของพื้นที่นะครับในมื้ออื่นฝนบ้านเฮาก็จะลดลงเหลือ 40-60% ของพื้นที่นะครับในมื้อวันที่ 10บ้านเฮาจะมีฝนลดใหญ่มาอีกเทื่อนะครับจะอยู่ในช่วง 80% ของพื้นที่เนื่องจากจะมีร่องมรสุมแล้วก็หย่อมความกดอากาศต่ำแล้วก็มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแห้งขึ้นนะครับบ้านเฮาจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในมื้อวันที่ 20 เป็นต้นไปนะครับอย่างไรพ่อแม่พี่น้องก็เตรียมตัวไว้นะครับก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องในช่วงนี้นะครับซอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้แน่นะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องจะได้ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดได้ทุกมื้อสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพอกันใหม่โอกาสหน้าอยู่ดีมีแห้งสบายดีทุกคนสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ